เอาเห็ดห่อใบตองย่างจ้า
เห็ดยูคาที่เห็นนี่คือเก็บได้เมื่อวานแล้วก็ต้มสุกแล้วนะจ๊ะ นำเห็ดใส่ใบตองแล้วนำมาย่างไฟให้หอมฉุยจ้า ตั้งกระทะไฟอ่อนๆ คั่วหัวหอมแดงและกระเทียมนะจ๊ะ จากนั้นใส่พริกขี้หนูสวนลงไปคั่วด้วยจ้า เห็ดเราจะย่างแค่นิดหน่อยแค่พอหอมก็พอนะจ๊ะ เพราะว่าเห็ดเราต้มมาสุกเรียบร้อยแล้วจ้ะ ว้าว หอมฉุยเลยจ้า จากนั้นใส่หัวหอมแดง กระเทียม และพริกขี้หนูสวนที่เราคั่วไว้เมื่อกี้นี้ลงไปตำจ้า ตำแค่พอหยาบๆนะจ๊ะ ไม่ต้องถึงกับแหลกมากจ้ะ ใส่เห็ดย่างลงไปเลยนะจ๊ะ ตำต่ออีกนิดหน่อยจ้า ใส่รสดี 1 ช้อนชาค่ะ ใส่น้ำปลาร้าสุก 2 ช้อนโต๊ะจ้ะ ผงชูรส สักครึ่งช้อนชาก็พอจ้ะ ใส่น้ำปลาอีกครึ่งช้อนชาจ้ะ บีบมะนาวลงไปอีกครึ่งช้อนชาจ้ะ ระวังเปรี้ยวนะ จากนั้นคนให้เข้ากัน เราไม่ตำแล้วนะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้า ตักใส่จาน เสิร์ฟได้เลยจ้า เมนูนี้เรา create ขึ้นมาเพื่อเอาใจยายนุชสุดสวยนะคะ เพราะว่าแม่เป็นคนที่ชอบกินอาหารอีสาน ชอบกินตำแจ่ว ชอบกินน้ำพริกค่ะ เราก็เลยลองคิดดัดแปลงเมนูนี้ขึ้นมา เพื่อนๆ ลองเอาไปทำตามดูนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ